สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูยำผักแบบสปป.ลาวค่ะ ผักที่นุชใช้ยำวันนี้จะเป็นผักกูดค่ะ นุชซื้อผักกูดมา 1 กรัม 25 บาทนะคะ จากตลาดใกล้บ้าน ก่อนเด็ดนุชก็จะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดหลายๆน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เด็ดเอาเฉพาะยอดและใบอ่อนๆค่ะ ผักกูดไม่ควรทานสดนะคะ แนะนำให้นำไปต้มไปลวก หรือนำไปปรุงอาหารให้สุกค่ะ เพราะว่าในผักกูดจะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้เราเป็นนิ่วได้ค่ะ และเสี่ยงเป็นโรคไตอักเสบได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลารับประทานผักกูดก็ควรที่จะทานน้ำตามไปมากๆค่ะ แล้วก็ทานแบบสุกนะคะ ไม่ควรรับประทานสด ถึงแม้จะมีโทษอยู่บ้างนะคะ แต่ในผักกูดก็มีประโยชน์อยู่มากทีเดียวค่ะ วันนี้นุชก็จะพามายำแบบสปป.ลาวนะคะ เห็นคนลาวทำทานกันเยอะค่ะ แล้วก็น่ากินมากๆ ผักที่ใช้ยำนะคะ ก็จะสามารถนำมาใช้ยำได้แทบกับผักทุกชนิดเลยค่ะ ส่วนตัวนุชทำมาหลายรอบแล้วนะคะ รอบนี้ก็จะใส่เป็นถั่วลิสงเข้าไปด้วยค่ะ ผักอีกชนิดหนึ่งนั่นก็คือชะอมค่ะ เป็นผักที่นุชจะใส่ในยำผักทุกชนิด แล้วก็ใส่ในยำทุกครั้งที่นุชทำยำผักแบบนี้เลยนะคะ ก็จะนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วนำมาเด็ดเอาเฉพาะใบและยอดอ่อนค่ะ แล้วก็จะมีผักคะน้าด้วยนะคะ นุชก็จะล้างน้ำดีๆนะคะ แล้วก็ปอกเปลือกก้านเขาออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นใส่ลงไปด้วยค่ะ สามารถเลือกใส่ผักอื่นๆที่ชอบได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วนำผักทั้งหมดไปลวกได้เลยค่ะ นุชก็จะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำลงไป ต้มให้น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ผักกูดกับชะอมลงไปลวกก่อนค่ะ ลวกแค่พอผักสลดเท่านั้นนะคะ อย่าลวกนาน เดี๋ยวผักจะเปื่อยและเละค่ะ ถ้าเละแล้วจะไม่อร่อยนะคะ พอผักสลดได้แบบนี้แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักผักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นหรือว่าพักไว้ก่อนนะคะ ส่วนผักคะน้านุชจะต้มทีหลังค่ะ จะต้มให้สุกเลยนะคะ อันนี้จะต้มนานหน่อยนึงค่ะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ค่ะ ลวกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปเตรียมเครื่องยำกันค่ะ พริกสดค่ะ จะเอาไปจี่ก่อนก็ได้นะคะ ความเผ็ดปรับตามระดับความชอบของเราได้เลยค่ะ กระเทียม1กลีบและหอมแดง4หัวค่ะ ใส่ขิงแก่ลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นนะคะ เล็กน้อยค่ะ จากนั้นโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมละเอียดแล้วนะคะ ตามด้วยงาคั่วค่ะ นุชจะใช้เป็นงาขาวนะคะ นำไปคั่วให้หอม แล้วนำมาโขลกค่ะ โขลกให้เม็ดงาแตกและมีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นตามด้วยถั่วลิสงคั่ว หรือว่าจะใช้เป็นถั่วลิสงทอดก็ได้นะคะ วันนี้นุชใช้เป็นถั่วลิสงทอดค่ะ โขลกแค่พอหยาบค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมนำไปยำผักได้เลยค่ะ นำผักที่ลวกไว้ลงชามผสมค่ะ ใส่เครื่องที่โขลกไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนของปริมาณเราก็กะเอาได้เลยนะคะ ใส่น้อยใส่มากตามความชอบของเราได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำปลาร้าต้มสุก3ช้อนโต๊ะค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วชิมรสและปรุงเพิ่มได้ตามชอบนะคะ ขาดเค็มเติมเกลือเข้าไปนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ